สวัสดีครับ เช่นเคยครับวันนี้จะมาทำเมนูไม่ง้อน้ำมันเหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะมาทำเห็ดผัดกะเพรา ใส่หมูยอด้วย เดี๋ยวมาดูกัน เปิดเตาแก๊สให้ร้อนก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งสักครู่ ผมก็จะโขลก กระเทียมหอมแดง และพริกไทยสดแล้วก็พริก นะครับเอาไปผัดให้มันหอมก่อน พอเริ่มหอมแล้วผมก็จะใส่เห็ดหอมลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไปผัดตาม ผมก็จะใส่หมูยอตามลงไปนะครับ พอเริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว ก็ใส่ถั่วฝักยาว ผมก็จะใส่ใบยี่หร่า ถ้าใครไม่ชอบใบยี่หร่าก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผมชอบมันเพิ่มความร้อนดีครับ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไป ลงไปผัด บางทีเราไปกินกะเพราข้างนอกกะเพรามีนิดเดียวเอง เราทำเองก็ ใส่เยอะได้ตามที่เราชอบเลย โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ